โอ้โหเนี่ยดูไม้มงคลนะโชคเก้าชั้นใบดำนะ เนี่ยใบเขาสีเข้มๆเนี่ยนะ สวยมากๆเลย เนี่ยใบแก่มันจะออกเข้มๆนะ เขาจะเรียกว่าโชคเก้าชั้นใบดำ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาดูไม้มงคลกันอีกชุดหนึ่งนะนี่ก็เป็น โชคเก้าชั้นใบด่างนะอันนี้อยู่กระถางละ300นะ ส่วนตัวนี้ ใบห่อฮะใบห่อตัวนี้ราคาอยู่ที่300 บาทเหมือนกันนะ เนี่ยถือว่าไม้มงคลที่ใบสวยนะโชว์ใบสวยๆงามๆเลย ใบใหญ่สวยสวยจริงๆฮะ อันนี้ยังลูกค้ายังไม่ซื้อนะใครจะสนใจก็รีบมาเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ที่ลูกค้าเขา จัดไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูฮะ ครับวันนี้มาที่ร้านคุณกิ๊กนะมาดู ต้นไม้นะ แต่ว่า มาสะดุดตาอยู่กลุ่มนี้แต่ลูกค้าจองแล้วครับนะเป็นลูกค้าสั่งทาง เฟซมาก่อนนะ สั่งทางไลน์มาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาเอาวันนี้นะนี่แหละฮะ เวลาลูกค้าสั่งก็จะเป็นแบบนี้นะ เอามาโชว์หลอก สายตาเราเฉยๆเนี่ย นี่ฮะนี่ก็เป็นไม้มงคลที่ชื่อว่าโชคเก้าชั้นนะแต่เป็นโชคเก้าชั้นใบดำ คือใบเขาจะเข้มนะ ดูก้านของเขาเนี่ย ก้านมันจะออกเข้มๆดำๆนะเนี่ย ใบสวยมากๆนี่ใส่กระถางสวยๆเนี่ยโอ้โหถือว่าโชว์ใบได้สวยงามมากๆเลยนะเนี่ยโชคเก้าชั้นใบดำ ราคาอยู่ที่กระถางละ300 บาท ไม่ทันแล้วฮะลูกค้าสั่งไปแล้ว300 บาท นี่ส่วนนี้ก็ใบลายๆสวยๆนี่ก็เป็น คล้าเสน่ห์นางพิมพ์เนี่ยตระกูลคล้าเนี่ยอยู่ที่200 บาทโอ้โหสวยจริงๆฮะเนี่ยใบเนี้ย ตัวนี้ก็เฟิร์นก้างปลานะ อันนี้ก็โดนไปแล้วนะหางปลาพูดผิดอีกแล้วอันนี้เฟิร์นหางปลานะ เท่าไหร่นะเฟิร์นหางปลาเนี่ย180นี่ โดนไปแล้วแหละฮะนะลูกค้าเขาสั่งไปแล้ว แล้วตัวนี้ก็เป็น คล้านกยูงแดงเนี่ยน้าเล็กก็เคยถ่ายให้ชมแล้วอันนี้200 บาท นะ โหนี่ กอนี้ถือว่าดกมากใบเยอะ โอ้โหเปลี่ยนกระถางใบใหญ่ๆนะโหเด็ดเลยฮะ200 บาทนะตระกูลคล้า นี่แหละฮะไม้สวยๆงามๆกันนะเก็บมาฝากกันนะ คือถ้าใครอยากได้ก็สั่งไว้ล่วงหน้านะคุณกิ๊กก็จะเอามาให้ นี่ขนมาก็ลูกค้าจองไปแล้วนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมสวัสดีครับ